งานนี้เป็นงานพุทธาภิเษกที่พระธาตุนครพนมสู่มรดกโลก แม่อธิษฐานจิตแล้วก็ตั้งใจกับพระครูศรีถ้าจัดพิธีพุทธาภิเษกแม่จะนำพระแม่ธรณีพระแก้วโป่งข่ามจำนวน 1,000 ดวงแก้ว ถวายในองค์พระธาตุพระมหาอุปคุตหน้าตัก 9 นิ้ว พร้อมกับพลอยรัตนชาติทับทิมพม่า บรรจุในองค์พระธาตุ 12 องค์ค่ะ หน้าตัก 9 นิ้วนะคะค่ะในค่ำคืนนี้ละค่ะ ทั้งหมด 4,000 ดวงแก้วแล้วค่ะ ครั้งนี้จะครบ 5,000 ตามที่ได้อธิษฐานจิตไว้ค่ะ แม่เชื่อเหลือเกินว่าพระธาตุนครพนมนะคะเป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นพระธาตุที่ลูกหลานมากราบอย่างน้อยว่าในหนึ่งปีเราทำมาหากินนะคะสำเร็จบริบูรณ์ก็จะมากราบขอพรท่านในกลุ่มแม่ในปีหนึ่งมาประมาณ5 ครั้งค่ะครั้งนี้นะคะจะเป็นการถวายพระแก้วโป่งข่ามครบ 5,000 ดวงจิตก็อธิษฐานขอองค์พระธาตุให้แผ่นดินสยามที่เราเหยียบอยู่ทุกวันนี้นะคะให้มีแต่กระแสเย็นและก็อธิษฐานดังเช่นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะพ่อหลวงร.9ของเราที่ทำให้แผ่นดินชุ่มเย็นก็หวังเช่นนั้นนะคะว่าแผ่นดินจะเย็นค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ